สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตา Little Tarot นะคะ วันนี้หมอตาลจะมาเรื่องราวสถานการณ์ความรักของใครคะ ใช่สถานการณ์ความรักของคุณหรือเปล่า จำไว้ว่าทุกครั้งที่เราอ่านหน้าการ์ดหน้าไพ่ทาโร่ออราเคิลหรือข้อความนี่คือดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วก็รับเลือกสิ่งดีๆไปค่ะ ไปเป็นแนวทางไปเป็น guideline ในการดำเนินความสัมพันธ์กับคนที่คุณรัก หรือคู่ชีวิตของคุณหรือคู่รักของคุณในอนาคตนะคะ วันนี้จะมาเปิดด้วยสำรับ Cosmic Cycle Tarot สำรับสีม่วงนี้นะคะ แล้วก็มาดูการ์ดพี่นางฟ้านะคะ ด้วย Romance Angel ค่ะ ดี วาย นะคะ พลังงานที่คอยดูแลคุณอยู่นะคะ ทุกคนนะคะ เขาอยากบอกอะไรนะคะ ให้บอกเกี่ยวกับเรื่องราวความรักที่จะเกิดขึ้นนะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะ ไม่ว่าตอนนี้ของไม่ว่าคุณกับใครคนนั้นนะคะ ผู้หญิงผู้ชายเพศทางเลือก แอล จี บี ที คิว พลัส จะมีปัญหาหรือไม่มีนะคะ รักกันดีหวานชื่นใดๆก็ตาม เรามาดูว่าเหตุการณ์ต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะก่อนที่เราจะไปเราจะมาเปิดวันที่เกี่ยวข้อง ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณหรือใครคนนี้นะคะ หมอตาลจะเปิดกันแปดใบนะคะ หรือถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวทักเข้ามาที่หน้าช่องนะคะ หน้าช่อง หน้าช่องทาง YouTube เนี่ยค่ะ ของหมอตาลจะมีรายละเอียดในการติดต่อ รวมทั้งใต้ชื่อคลิปนี้นะคะจะมีรายละเอียดในการติดต่อถ้าใครอยากดูนะคะ สอบถามเป็นคำถามได้ค่ะ หรือจะดูแบบว่าเนื้อคู่เอยอะไรอย่างเงี้ย ถามได้ ทักเข้ามานะคะ มีหลายแพ็กเกจนะคะ ถามได้เลย แล้วก็รับคำทำนายตามคิวที่จองเข้ามานะคะ มีวันที่เกี่ยวข้องนะคะ เป็นวันอังคาร วันพุธ วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ค่ะ ลัคนาราศีอาจจะเป็นดาวจันทร์หรือดาวศุกร์ของคุณหรือใครคนนี้ค่ะ กุม เมษ ตุลนะคะ พลังงานตัวเลขค่ะ หนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด สิบเอ็ด ค่ะ อืม คู่ twin flame นะน่ะ หนึ่ง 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 นะคะ สิบเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ สิบสาม สามสิบเอ็ด ค่ะ สิบสี่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ เจ็ดสิบหก หกสิบเจ็ด นะคะ สามสิบเจ็ด เจ็ดสิบสาม นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ภาวนาขอให้เป็นคู่รัก soulmate ธรรมดาเนาะ โอ้ไม่ค่อยอยากได้ twin flame เลยค่ะ ค่อนข้างเหนื่อย ลูกดวงบอกว่าค่อนข้างเหนื่อยค่ะ Twin Flame ค่อนข้างเหนื่อยจังเลยนะ อ่า ไม่รู้ค่ะ มันขึ้นอยู่ที่โชคชะตาของคุณกับคนคนนี้นะคะ ว่าคุณกำลังจะเจอความรักแบบใด ลักษณะใดนะคะ ตอนนี้นึกถึง energy ใครคนนี้นะคะ ผู้หญิงผู้ชาย เพศทางเลือก แอล จี บี ที คิว พลัส ถ้าคุณโสดก็นึกถึงคนในอนาคตของคุณว่าเขาจะเป็นใครนะ อะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วก็มาดูว่าความรักจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะคะ ทราบชื่อ ทราบหน้าก็นึกถึงไว้นะคะ ขออนุญาตนะคะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของพวกคุณทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปในวันนี้ ขอให้คำทำนายครั้งนี้นะคะ เป็นแนวทางให้กับพวกคุณทุกคนทุกท่านนะคะ อย่าเพิ่งเปิดจ้านะ เดี๋ยวหมอตาลขอเลือกการ์ดก่อนนะคะ ใบแรกได้อะไร The Fool เลยนะคะ รู้สึกว่าพลังงานของคนที่เป็นอิสระแล้ว พลังงานของคนโสดค่ะ พลังงานของคนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์มาแล้วตอนนี้ได้รับอิสระนะคะ เป็นแค่ใบแรกค่ะ ยังไม่รู้ว่า เป็นความรักแบบใด The Fool ใบนี้นะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกว่า มีความสุขอยู่กับตัวเอง มีความสุขอยู่กับสิ่งที่ทำ แล้วก็ชอบเนี่ย อาจจะมี plan นะคะ ช่วงนี้ อยากไปเที่ยว อยากไปปลดปล่อย อยากไป enjoy อยากไปแบบผ่อนคลายนะคะ ไม่ว่าจะภายในประเทศก็ดีหรือต่างประเทศ แต่คุณ ลึกๆแล้วอยาก อยากบินไปที่นี่สักครั้งหนึ่งนะ ไปดูว่า จะเจออะไรไหมนะคะ กับการไปยังสถานที่ต่างๆ ที่คุณไม่ได้เคยไปหรือคุณไม่คุ้นเคยนะ มันจะมีเหตุการณ์อะไรไหม เหมือนเหมือนเป็นการผจญภัยอะค่ะ ผจญภัยกับตัวคุณเองนะคะ เพราะว่า คุณเพิ่งจะเสียใจมา คุณเพิ่งจะผิดหวังมาค่ะ ในเรื่องของความรัก เพิ่งจะรู้สึกว่าเหนื่อยจังเลย ความรักครั้งนี้ทรมานจังเลยนะคะ Nine of Swords ใบนี้นะคะ เอ่อ และยิ่งถ้าคุณอยู่ในโหมดที่อยู่คนเดียวนะคะ ไม่ได้พูดคุยกับใครอยู่ในห้องส่วนตัวหรือช่วงเวลาที่อยู่คนเดียวคุณค่อนข้างเครียดซีเรียสนะคะ นึกถึงค่ะ หวนถึงความรักที่มันทำให้เจ็บปวด ทำให้เสียใจ แล้วก็ เอ่อ หมอตาลเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ หมอตาลไม่อยากอธิบายภาพใบนี้เยอะนะ คุณจะเข้าใจ อารมณ์คุณจะจมดิ่งอยู่ตรงนั้นนะคะ แป๊บหนึ่งอะ หมอตาลรู้สึกว่าแป๊บหนึ่ง ไม่ได้ ไม่ได้ตลอดนะคะ เพราะว่ามี The Fool ใบแรกเนาะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า ขอเศร้าบ้าง ขอเศร้าหน่อยนะคะ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละนะคะ ขอเวลานี้หน่อยแป๊บหนึ่งเพื่อเศร้านะคะ แต่ว่าคุณก็เป็นคนที่ เปลี่ยนอิริยาบถได้ไวนะคะ คุณรู้ว่าคุณไม่ควรจะจมอยู่ตรงนี้นาน ไม่ควรจะเศร้าอยู่ตรงนี้นานนะคะ King of Swords ค่ะ ใครคนนั้น อืม ใครคนนั้น คนที่แบบ คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยโฟกัสความรัก เขาเป็นคนที่ไม่โฟกัสความรักเลย เรื่องงานเรื่องเงินเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตเขานะคะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนบ้างาน ทำงานหนักจนละเลยแฟนไม่สนใจแฟนหรือละเลยคุณน่ะนะคะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันมีปัญหากันนะคะ เลิกกันจบกันนิ่งกันนะคะ ถ้าคุณไม่เลิกกันก็นิ่งกันไปนะคะ เขาเป็นคนที่บ้างานนะ เอาจริงเอาจังมากกับเรื่องอาชีพและการเงินนะคะ จนความรักก็แบบ ความรักมัน มันไม่มีการพัฒนาหรือมันไม่มีการเดินไปต่อด้วยกันนะคะ Five of Wands นี่ไง ประเด็นปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจนะคะ อาจจะเป็นคุณทั้งสองคนนะคะ ที่มีเรื่องกันไม่เข้าใจ และอีกพลังงานก็คือคนรอบข้างเข้ามายุ่งในความสัมพันธ์ทำให้เกิดปัญหาทำให้ทะเลาะกัน ทะเลาะเบาะแว้งด้วยความไม่เข้าใจแหละ การยุแยงตะแคงรั่วของบุคคลอื่นอะไรอย่างนี้ด้วยนะ บางพลังงานก็เจอแบบนี้เลยนะ ค่อนข้าง toxic นะคะ เอ่อ มีการทะเลาะกันค่ะ มีการไม่เข้าใจ แม้ว่าอยากจะให้ความรักมัน มัน มันดีอะ มันใช้ชีวิตคู่ด้วยกันหรือเป็นแฟนกันต่อไปแบบนี้ แต่มันก็จะต้องจบลงด้วยปัญหาของคุณทั้งสองคนที่สร้างขึ้นมา หรือคนอื่นๆที่เข้ามายุ่งทำให้เกิดประเด็นนะคะ Five of Wands ใบนี้ ไพ่ใบนี้กลับหัวค่ะ ตอนนี้คุณค่อนข้าง enjoy ค่ะ enjoy กับเพื่อน enjoy กับคนรอบข้าง กับคนที่คุณรัก กับคนที่เขาห่วงใยคุณนะคะ อยู่กับเพื่อนค่ะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งกรณีนะ คุณอาจจะเจอกับพลังงานของใครคนนี้ ผ่านเพื่อนคุณนะคะ ก็เลยทำให้ได้รู้จักกันและคบกันนะคะ ตอนนี้หมอตาลขอให้คุณไปโฟกัสกับ ความสุขของตัวเอง สิ่งที่คุณ happy ทำแล้วมีความสุขทำไปค่ะนะ อะไรที่มันเครียดก็ เศร้าได้ค่ะ แต่อย่าไปโฟกัสนานนะคะ เพราะมันไม่มีอะไรดีขึ้นมานะคะ อืม อันนี้เป็นคำแนะนำนะคะ รวมทั้ง Ace of Pentacles Ace of Pentacles คืออะไร คุณอยากให้ความรักของคุณนะมันมีความมั่นคงชัดเจนมากขึ้นนะคะ คุณอยากให้ความรัก เอ่อ ณ ตอนเนี้ยที่เป็นอยู่จากที่นิ่ง จากที่มีปัญหา จากที่ทะเลาะกันนะคะ อยากให้มัน มีอะไรที่มันชัดเจน มีอะไรที่มันสามารถจับต้องได้นะคะ และคุณก็อยากได้ความรักที่มันค่อนข้างจะ balance นะคะ balance ในความสัมพันธ์ก็คือ มีการให้และรับที่เท่าเทียมกัน มีการรับฟังปัญหากัน มีการแชร์ความคิดความรู้สึกหรือสิ่งที่อยากบอก อยากให้ทำในชีวิตคู่นะคะ คุณอยากได้โมเมนต์ประมาณนั้นนะคะ กับใครคนนี้นะคะ กับใครคนนี้ หมอตาลรู้สึกว่าเป็นไพ่ของคุณเพิ่งโสดค่ะ และมีประเด็นปัญหา ไม่ใช่คนที่โสดไม่มีแฟนเลยนะ ความรักในวันนี้เป็นความรักที่ เพิ่งจะโสดหมาดๆ แล้วก็เพิ่งจะเลิกกับแฟนหมาดๆ หรือว่ายังอยู่ในความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบกันนะคะ ไพ่คนโสดโสดมานะ พูดถึงคนโสดโสดมานะคะ คุณไม่ต้องซีเรียสนะคะ ว่าคุณจะไม่มีคู่นะคะ ใครคนนี้อาจจะไม่ใช่คู่คุณนะคะ อาจจะเป็นคู่กรรมนะคะ อาจจะเป็นคู่กรรมเพื่อมาสอนอะไรบางอย่างในบทเรียนของชีวิตทางด้านความรักนะคะ มอง มองขึ้นไปบนท้องฟ้าค่ะ ยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างนะคะ ท้องฟ้าดวงดาวไม่ว่าจะกลางวันกลางคืนนะ ยังมีอะไรอีกหลายๆอย่าง อยากให้คุณได้เรียนรู้และพัฒนา อยากให้คุณได้เติบโต ผู้คนยังมีอีกหลากหลายคนค่ะนะคะ ที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ตราบใดที่คุณยังไม่สิ้นลมหายใจนะคะ มันจะมีคนใหม่ๆเข้ามา แล้วคุณก็มีความหวังและความฝันเสมอว่าจะได้เจอเนาะ คนคนนั้น คนที่ใช่สำหรับเราในอนาคตนะคะ ถ้าคุณมี mindset ที่ดีอย่างเงี้ยนะคะ อย่าไปคิดลบอคติว่า เอ้ย ฉันคงไม่เจอแล้วละมั้ง ความรัก รักแท้หรือคู่แท้ของฉัน นะคะ คุณมีค่ะ ถ้าคุณมีความหวัง คุณมีศรัทธา คุณจะได้เจอในอนาคตนะคะ ไพ่ของ The Star เป็นไพ่ที่ดีนะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงโดดเด่นในแวดวงสังคมของคุณเองนะคะ หรือว่ามีผู้ติดตามเยอะในสื่อโซเชียลเนาะ คือทำอะไรก็เป็นที่จับตามองนะคะ เนี่ย การที่คุณโดดเด่นในสังคมของคุณนะคะ มันไม่ยากเลยที่คุณจะเจอพลังงานใหม่ๆนะคะ แล้วมันก็ไม่ได้ยากเลยที่คุณจะลืมความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้าง toxic นะคะ ปัจจุบันนี้ก็ดีหรืออดีตเมื่อไม่กี่เดือนไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะ เหมือนจักรวาลเขากำลังนำทางให้คุณไปเจอกับใครสักคนหนึ่งนะคะ Ten of Wands ค่ะ ตอนนี้ถ้ามันเหนื่อยมันหนักในเรื่องของความสัมพันธ์วางมันลงนะคะ อย่าเพิ่งไปโฟกัส อะไรที่มันเป็น toxic เนาะ ความเครียดความกังวล ทิ้งมันไปค่ะ ไม่ต้องไปแบก ไม่ต้องไป ฝืนรับความรู้สึกอะไรที่มันค่อนข้างหนักหน่วง มาเก็บมาเครียดนะนะคะ ยิ่งชีวิตคุณน่ะ ชีวิตคุณเองนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ มีความรับผิดชอบสูงนะคะ ในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานดูแลคนหลายๆคน หรือถ้าไม่ได้แบบมีตำแหน่งสูงๆ ก็คือคุณก็เป็นคนปัจจุ ปัจจุชนธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ที่มีความรับผิดชอบเยอะ อย่างเช่น คุณมีคุณพ่อคุณแม่ที่จะต้องดูแล คุณมีลูกคุณที่จะต้องดูแล เพราะว่าอะไรพูดอย่างนี้ หมอตารู้สึกว่าคุณเป็นพลังงานของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะ คุณมีลูกที่จะต้องรับผิดชอบ คุณมีอีกอะไรอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องโฟกัส โฟกัสตรงนั้นก่อนค่ะ ความรักถ้าคนที่ใช่เขาจะมาเองนะคะ เอ่อ ชีวิตคุณไม่ได้ ไม่ได้มาได้ด้วยง่ายๆ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้เงิน ไม่ได้เงิน ไม่ได้ความสำเร็จมาด้วยง่ายๆ คุณจะต้องลงแรง ลงมือทำ และความสำเร็จนั้นมันถึงจะเกิดผล คุณจะเห็นได้ด้วยอะไรคะ น้ำพักน้ำแรงของคุณเองนะคะ คุณเป็นคนที่ทำบุญไม่ค่อยขึ้น ทำกับใครไม่ค่อยขึ้นเลย ถึงคุณจะให้ใครไปสักเท่าไหร่ แต่ใครหรือสิ่งตอบแทนเหล่านั้นอะมัน เหมือนทำและให้เปล่านะคะ คิดซะว่า ไม่ต้องไปเรียกร้องสิ่งตอบแทนจากใครคนอื่น หรือสิ่งที่คุณเคยให้ไป ไม่ต้องไปเรียกร้องค่ะ ให้คือให้ เราคิดซะว่าให้ เราคิดซะว่าทำบุญทำทาน เราคิดซะว่าให้ด้วยความหวังดี สิ่งนั้นล่ะค่ะ ไม่นานคุณจะได้รับตอบกลับมาค่ะ เป็น เรื่องดีๆที่คุณจะได้เจอในอนาคตต่อจากนี้นะคะ อะไรที่คุณเคยทำไว้แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ คนอื่นไม่เห็นค่าด้อยค่า หรือว่าไม่ได้รับสิ่งดีๆตอบแทนกลับมาจากชีวิตนี้ ชีวิตนี้ฉันเหนื่อยมาก ฉันค่อนข้างลำบาก ฉันจะต้องหาได้ด้วยตัวเอง ฉันจะต้องทำได้ด้วยตัวเอง จงภูมิใจกับสิ่งที่คุณทำมา จงภูมิใจกับสิ่งที่คุณมีอยู่ณตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะมีอะไร มีอาชีพที่มั่นคง มีอาชีพที่ฉันสามารถเลี้ยงด้วยตัวเองได้ โดยที่คุณไม่ต้องไปขอใคร จงภูมิใจกับสิ่งที่คุณมีนะคะ และคุณมาถึงตรงเนี้ย มีรถ มีบ้าน บางคนมีที่ดินนะคะ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณ จงภูมิใจว่าคุณหามาด้วยความสุจริตและความสามารถของตัวเองนะคะ จากนี้ไปคุณจะไม่เป็นผู้ไม่ถูกเลือกค่ะ คุณจะเป็นผู้เลือก คุณจะเป็นผู้เลือกแล้วนะคะ คนที่เข้ามามีหลายคนมากๆ พิจารณาดีๆ ดูดีๆนะคะ มีทั้งคนดีและไม่ดีอยู่ในอยู่ในนี้นะคะ หลากหลายคนที่จะเข้ามา ทักหาคุณ เอ่อ จีบคุณ หรือ เอ่อ เข้ามาในสายของเพื่อนร่วมงานรุ่นพี่รุ่นน้องใดๆ ดูดีๆ พิจารณาดีๆนะคะ อันดับแรกคุณจะต้องรู้คุณค่าและรักตัวเองให้เป็นค่ะ มีความรักได้ค่ะ แต่เราก็ต้องรักตัวเองด้วยนะคะ รักตัวเองกับการเห็นแก่ตัวนะคะ มันมีเส้นบางๆขั้นกลางนะคะ รักตัวเองคืออะไรนะคะ ลองไปเรียนรู้และศึกษาดูนะคะ ควรจะทำอย่างไรนะคะ เอ่อ คุณจะเป็นผู้เลือกแล้วแหละนะคะ ความรักครั้งนี้ต่อจากนี้นะคะ คุณจะไม่ใช่คนที่ถูกทิ้งขว้างในด้านอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ไพ่ของ Three of Pentacles นะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่ตอนนี้นะคะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือค่ะ อย่างเช่น อาจจะมีที่ปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องหรือเพื่อนนะคะ มาให้คำแนะนำคำปรึกษาทางออกทางการเงินที่ดีนะคะ หรือจะมีการร่วมลงทุน ค้าขายกิจการอะไรบางอย่าง ดูดีๆนะคะ เรื่องเอกสารสัญญามันจะต้องเป็นธรรมนะคะ มันจะต้องเป็นธรรมแล้วมันควรจะได้ ผลประโยชน์ได้กำไรที่มันคุ้มค่านะคะ อะไรที่มันเป็นแค่ความฝันลมๆแล้งๆ มันไม่สามารถจับต้องได้นะคะ ก็ ปล่อยมันไปนะ ไม่ต้องไปโฟกัสนะคะ ถ้ามันเป็นแค่คำพูดมันยังไม่สามารถจับต้องได้นะ เราไม่ต้องเอานะ ไม่ต้องสร้างนะคะ แต่ในเรื่องการเงินน่ะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ ถ้าไม่ให้คำปรึกษาก็ให้ในเรื่องของการสร้างอนาคตค่ะ ในเรื่องของอาชีพการเงินนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่า พอได้ร่วมลงทุนค้าขายหรือทำกิจการอะไรร่วม <laughs> กิจการอะไรกับเพื่อนหรือว่ากับคนในครอบครัวนะคะ หมอตาลรู้สึกว่า เส้นทางอาชีพครั้งเนี้ยนะคะ มันจะนำเม็ดเงินมาให้กับคุณในอนาคตนะคะ คุณจะเหนื่อยน้อยลงนะคะ จะมีเหมือนเพื่อนคู่คิดคู่แชร์นะคะ แชร์สิ่งดีๆให้กันอะไรแบบนี้นะคะ เรื่องความรักวางมันลงไปค่ะ เพราะหมอตาลรู้สึกว่าเรื่องการเงินและการงานของคุณจะประสบความสำเร็จต่อจากนี้นะคะ ต่อจากนี้เรามาดูไพ่ใบขยายหน่อยนะคะ ใบขยายบอกว่า เนี่ยนะ Ten of Swords นะคะ แค่เรื่องงานก็ปวดหัวแล้วจ้า แค่เรื่องงานเรื่องอาชีพก็ปวดหัวแล้วแต่ละวันแต่ละเดย์แต่ละมื้อฉันต้องเจออะไรอีกหลากหลายอย่างนะคะ เรื่องความรักวางมันลงนะคะ คุณ คุณค่อนข้างรู้สึกเหนื่อยกับความรัก จากที่คุณเป็นฝ่ายวิ่งตามไล่ล่า ตอนนี้คุณอยู่เฉยแล้ว ฉันพอแล้ว ฉันไม่เอาแล้วนะคะ แค่เรื่องงานฉันก็ปวดหัวและ เรื่องการหาเงินการดำรงชีพแต่ละวันก็ปวดหัวแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องไปโฟกัสเนาะ เอ่อ จะมีใครบางคนนะคะ คนนี้หมอตารู้สึกว่าเขาจะเป็นคนทางไกลที่เขามาทำอะไรจุดนี้แหละที่คุณอยู่ ติดต่อนะคะ พบเจอกันโดยบังเอิญก็ได้นะคะ กับคนทางไกล กับคนที่ไม่ได้อยู่ในถิ่นฐานเดียวกันกับที่คุณอยู่นะคะ คนคนนี้เขาจะเข้ามานะคะ มันจะเป็นยังไงอีกอะ อยากเปิดอีกจังเลยอะ อยากเปิดอีกจังเลยนะคะ ขอห้าใบนะคะ ขอห้าใบแบบสุ่ม แบบสุ่มแล้วกันนะคะ คนตามวันที่หมอตาลบอกเลยนะคะ แล้วก็มีโดดเด่นก็คือมีกุมนะคะ ที่โดดเด่นขึ้นมามากนะคะ อืม ลัคนาราศีตามนั้นเลยนะคะ ที่บอกไปเนาะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ แล้วก็ธาตุดิน โอ้มันขึ้นครบทั้งสี่ธาตุเลยนี่นะ ธาตุดินพฤษภกำลังกร แล้วก็ธาตุน้ำมีกรกฎพิจิก วันนี้เป็นแรนดอมของทุกคนเลยนะคะ เพราะขึ้นครบทุกทั้งสี่ธาตุเลยค่ะ คุณและเขาจะเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันค่ะ คือถูกคนรักด้อยค่า ถูกทิ้งนะคะ แล้วมันเป็นความรักที่สดใสมากเลยนะ The Sun ขึ้น คุณจะได้เจอคนที่เป็นรักแท้ของคุณนะ ไพ่ดีนะ The Sun นะ อืม คนทางไกลจริงๆนะคะ เขาถ้าได้เจอกันแล้วนะคะ มันจะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยมาหามาพบมาเจอกันบ่อยมากขึ้นนะคะ อ่ะก็จะเป็นรักทางไกลนะคะ แรนดอมวันนี้คุณจะได้เจอกับรักครั้งใหม่ที่เป็นคนรักทางไกลนะคะ Hermit ค่ะ ใครคนนี้อาจจะอายุอายุมากกว่าคุณ เป็นถ้าอายุไม่มากก็คือมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าอายุนะคะ คนคนนี้จะค่อนข้างเป็นคนที่เงียบๆ อืม ไม่พูดอะไรมาก แต่ จะเป็นคนถึงเขาจะเป็นคนที่เงียบสุขุมนะคะ แต่ความเป็นเขาน่ะ มันจะมีออร่าอะไรบางอย่างที่มันมีความสดใส ความน่ารักนะคะ หน้าอ่านจะอ่อนกว่าวัยมากๆ ถึงจะอายุมากสมมุตินะคะ ถ้าคุณไปเจอคนที่อายุ สี่สิบ ห้าสิบ แต่เขาจะหน้าเด็ก เขาจะหน้าเด็กมาก สลับพลังงานไปเลย อีกกรณีหนึ่งคือ คนคนนี้อายุน้อยกว่าคุณ แต่ว่าความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่มากนะคะ เป็นผู้ใหญ่มากๆ เกิน เกินกว่าอายุนะคะ มีสองกรณีนะ คนที่อายุไล่เลี่ยกับคุณไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นนะคะ แต่ก็จะมีพลังงานของคนเก่าวนเวียนกลับเข้ามา หมอตาลบอกว่าเขาไม่ได้จบง่ายๆนะ คนรักเก่าของคุณนะคะ อาจจะมีอะไรที่แบบ อืม บางสิ่งบางอย่างที่จะต้องเคลียร์กันนะ ให้มันจบ จบเลยนะคะ รู้สึกว่ามันจะต้องเคลียร์กันให้จบนะคะ เอ่อ จะอาจจะแวะเวียนเข้ามานะคะ <laughs> ทำให้คุณไม่สบอารมณ์ ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากเดินหน้าต่อนะคะ ไพ่เดอะซันเกิดขึ้น อยากเดินหน้าต่อเดินไปค่ะ เดินไปเลย ตอนนี้โฟกัสที่ความสุขของตัวเอง กับสิ่งที่คุณมีอยู่ ทำให้เต็มที่ค่ะ ในเรื่องของความสำเร็จของชีวิต คุณจะได้เจอกับคนทางไกล คนใหม่ หมอตาลรู้สึกว่าคนเก่าๆก็ยังมีพลังงานวนเวียนเข้ามา อาจจะมีการทักหาถามไถ่อะไรอย่างนี้ หรือว่าเจอหน้ากัน อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นพลังงานความรักที่มันเป็นเหมือนการทดสอบจิตใจ การทดสอบจิตใจของคุณด้วยนะคะ ใครที่อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะกับคนทางไกลนะคะ แล้วก็มีราศีที่เพิ่มขึ้นมาก็ราศีกันนะคะ ราศีกันที่ขึ้นมานะคะ มาดูว่าพี่นางฟ้าอยากบอกอะไรอีกจ้า พี่นางฟ้าอยากบอกว่าความรักครั้งนี้จะเจออะไรอีกคะหมอตาล เรามาเลือกกัน ไม่รู้แหละ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบใบ เรามาเลือกกัน สิบใบ เรามาดูใบแรกนะคะ ใบแรกเขาบอกว่า อืม ถึงเวลาที่คุณกับแฟนเก่าคุณน่ะ มันจะต้องตัดขาดกัน เออ ถ้าใบนี้ขึ้นมานะ ไม่แน่นะคะ ไม่แน่นะ คนที่กลับเข้ามาใหม่อาจจะเป็นคนเก่าของคุณนี่แหละนะคะ มันเป็นไพ่การถอยหลังจากกัน แยกห่างกันนะคะ ถึงเวลาที่ตัดขาดกัน แล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่เป็นปัจจุบัน กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องจบ ต้องจาก ต้องเลิกค่ะ แต่ถ้าไพ่ใบนี้กลับมา หมอตาลไม่รู้ว่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่าที่กลับมานะคะ หรือเป็นคนใหม่ๆ บางคนนะก็ได้เจอคนใหม่เลย บางคนก็เป็นคนเก่าหรือเปล่า ถ้ามีไพ่ของรีทีทเกิดขึ้นนะนะ ไม่แน่ใจ ดูก่อนจ้ะ Express your love แสดงความเป็นตัวเอง แสดงความเป็นตัวตนของคุณออกมาให้เต็มที่ และเดินหน้ากับสิ่งที่คุณโฟกัสอยู่นะคะ แล้วคุณจะได้เจอความรักความโรแมนติก ภายภาคหน้า ความสัมพันธ์ที่ มันจะเกิดความโรแมนต์เกิดเป็นเหมือนพรหมลิขิตเจอกันแล้วก็รู้สึกดีๆ มีปฏิสัมพันธ์กันนะคะ ระหว่างคนสองคนนะคะ จงแสดงความเป็นตัวของตัวเองอะแสดงความน่ารัก แสดงสิ่งดีๆออกมานะคะ ในตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะเจอกับใครแม้กระทั่งกับคนเก่านะคะ ถ้าคุณไม่อยากโฟกัสแล้วก็จากกันด้วยดีเถอะนะ ไม่ต้องทะเลาะกัน ไม่ต้อง มีอะไรที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะอย่าจากกันไม่ดีเลย จากกันด้วยดีเถอะอะไรแบบนี้ ถ้าคุณอยากไปเริ่มต้นใหม่นะคะไพ่ของ make the effort ค่ะ เอ่อ ใช้ความพยายามค่ะนะคะ เนี่ยถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยหมอตาลรู้สึกว่าจะได้มีการวนกลับมานะคะ คุณคู่ควรกับความรักนะคะ การพยายามทำในสิ่งที่คุณโฟกัสอยู่นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ มันจะนำให้คุณได้ไปเจอกับใครสักคนหนึ่งที่คุณกำลังตามหา แล้วคุณจะได้รับคำแนะนำต่อจากนั้นนะคะ แล้วคุณจะคิดได้ พูดง่ายคุณจะคิดได้ว่าคุณจะทำไงต่อในเรื่องของความรัก เริ่มต้นใหม่ไหม หรือว่าคุณจะอยู่จุดเดิมนะคะ คุณก็ลองพยายามกับชีวิตของตัวคุณเองให้เต็มที่ก่อนนะตอนนี้นะคะ หมอตาลขออ่านเป็นพลังงานใหม่ๆนะ ยังไม่ได้อยากโฟกัสพลังงานเก่านะคะ ฮันนีมูนเกิดขึ้นค่ะ อาจจะไปเจอกันโดยแบบไปเที่ยวเนี่ยค่ะ คุณมี plan ว่าจะไปจังหวัดนี้ไปเที่ยวทะเลภูเขาแม่น้ำน้ำตกอะไรก็ได้ที่คุณอยากไป แล้วคุณก็ไปเจอกันนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุข แล้วคุณไปเจอกับใครแล้วมาแบบ happy อะรู้สึกมีความสุขได้เจอพลังงานคนใหม่ๆ เพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่อาจจะเป็นคนรักในอนาคตอะไรอย่างนี้นะคะ หรือได้การแนะนำจากเนี่ยแหละ จัดทริปแล้วไปเที่ยวกันแล้วก็ไปเจอกันอย่างนี้นะคะ มีฮันนีมูนนี่ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะได้แต่งงานนะคะ แต่มันหมายถึงการไปท่องเที่ยวนะคะ เดินทางได้นะคะ อะไรแบบนี้นะคะ Let your friend help you เนี่ย คุณจะได้รับคำแนะนำเพื่อนแนะนำแก ฉันมีรุ่นพี่ดีๆแนะแนะนำอยากให้รู้จัก แก ฉันมีรุ่นน้องดีๆ อยากแนะนำให้รู้จัก อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เขาเพื่อนก็รู้ว่าคุณก็โสดมาสักพักหนึ่งแล้วคุณกำลังพยายาม move on นะคะ ก็เลยแบบไม่อยากให้คุณเครียด ไม่อยากให้คุณเหงา รับเขาไว้พิจารณาเป็นเพื่อนก่อนก็ได้อะไรอย่างนี้นะ เพื่อนคุณจะเชียร์เต็มที่เลยเนี่ยแก รับไว้พิจารณาพูดคุยกับเขาสักหน่อยนึง เออ ลองเปิดใจสักนิดนึงอะไรเพื่อนก็คะยั้นคะยอนะคะ หรือถ้าคุณแบบเพื่อนไม่ได้แนะนำเลยก็นั่นแหละค่ะ สิ่งที่คอยดูแลคุณ คอยปกปักคุ้มครองคุณอยู่ จะเป็นคนแนะนำ นำพาเขาเข้ามาค่ะ ให้คุณได้เจอกันนะคะ ใบนี้คืออะไรคะ Forgive and learning ค่ะ เนี่ยค่ะ จงให้อภัยกับอดีตที่ผ่านมา คนรักเก่า เหตุการณ์เก่าๆ ให้อภัยและเรียนรู้กับมัน นะคะ อะไรที่ไม่ดีเคยเป็นพิเคยเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อกันนะคะ จงเรียนรู้กับสิ่งนั้นนะคะ และนำมาปรับใช้กับคน ปัจจุบันนะคะ กับคนใหม่ๆ หรือคนในอนาคตต่อจากนี้นะคะ จงเรียนรู้กับอดีตนะคะ Love yourself first เห็นไหม รักตัวเองก่อนมาเป็นอันดับแรกค่ะ การรักตัวเอง การรู้คุณค่าในตัวเอง การเคารพตัวเองนะคะ มันจะนำพลังงานที่น่าดึงดูด มันเป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาหาคุณนะคะ มันจะเกิดความโรแมนติก คนที่คนคนนี้คนใหม่ๆ เขาจะเป็นคนที่โรแมนติกมากนะคะ เขาจะเป็นคนที่แสดงความรัก ความจริงใจให้คุณได้เห็นเลยนะคะ เวลาคุณมีความรักนะคะ คุณจะต้องมีสตินะคะ ในการนำทางชีวิตด้วยนะคะ อย่าใช้อารมณ์ emotion นำทางนะคะ ไม่งั้น เอ่อ มันจะเจอแบบว่าอะไรอะ love bombing หรือ narcissistic นะคะ โดยที่คุณหลงมัวเมา ตามืดตามัวนะคะ ไปกับความรัก หลงหัวปักหัวปามโดยที่คุณขาดสติ จงมีสติทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าใครจะเข้ามาก็ตาม ดูดีๆ พิจารณาดีๆ ดูให้ถ่องแท้ถึงนิสัยใจคอนะคะ Reconciliation การคืนดีกัน หมอตาลว่าจะไม่อ่านพลังงานเก่าๆ สำหรับบางคนที่กำลังรอแฟนเก่า กำลังรอคนรักเก่า หรือตอนนี้ความรักของคุณก็หยุดนิ่งกันไป จากกันไป แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นเลิกกันหรอก แต่ก็รอหองระแหง จะได้มีการคืนดีกันแน่นอน ไพ่รีทีทใบเนี้ย จะได้มีการหันหน้ากลับมาค่ะ เพื่อคืนดีกัน แล้วก็มีเกิดการประนีประนอมกันในความสัมพันธ์ มิตรภาพอะไรเงี้ย มันจะคงมีอยู่ค่ะ แล้วคุณก็จะเป็นคนที่ เนี่ยค่ะ forgive and learning ให้อภัยและเรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นไพ่ของ เอ่อ สิ่งที่บางคนนะคะ ก็ยังตัดกันไม่ขาด เพราะว่ายังมีความรักความรู้สึกดีๆ ความห่วงใยที่มีให้กันอยู่นะคะ ถ้าใครที่ อยากคืนดีกับแฟนเก่าก็ ช่วงเวลาที่ห่างกันก็ใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุขค่ะ เรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมานำมาปรับปรุงถ้าได้มีโอกาสกลับมาพบเจอกันอีกครั้ง กลับมารักกันอีกครั้งก็จง แสดงความรักที่ดีที่มีให้กันนะคะ นะอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็คือผ่านไป ให้อภัยและเรียนรู้นะคะ จะได้มีการคืนดีกันนะกับคนเก่าๆนะคะ กลับเข้ามาในชีวิตคุณ หรือถ้าใครที่อีกหนึ่งความหมายเลยนะคะ reconciliation นั่นก็คือ คนใหม่เขาอาจจะเป็นคู่รักจากอดีตชาติของคุณนะคะ กลับเข้ามาเพื่อ ทำบางสิ่งบางอย่าง กลับมาเพื่อรักกันนั่นเองนะคะ คือถ้าใครเชื่อในเรื่องของอดีตชาติก็ใช้วิจารณญาณนะคะ อาเนื้อคู่มาค่ะ soulmate นะคะ คุณมี soulmate นะ คุณมีเนื้อคู่นะคะ คนไม่ว่าจะคนไหน คนเก่าหรือคนใหม่ คนคนนั้นก็คือเนื้อคู่ของคุณนะคะ อยู่ที่คุณจะเลือกรับปฏิบัติว่า อยากจะให้เป็นทิศทางแบบไหน เริ่มต้นกันใหม่ไหม หรือว่าจะ move on ไปข้างหน้าอะไรแบบนี้นะคะ สุดท้ายท้ายสุดค่ะ ปล่อยอดีตคุณไป อดีตอะไรที่ไม่สำคัญ มันไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ ถึงเวลาเคลียร์พลังงานลบๆ ความคิดอคติลบๆหลายๆนะคะ อดีตที่ไม่ดีก็ตัดทิ้งไปนะคะ หรือว่าการกระทำอะไรที่แบบเคยมีกับคนเก่านะคะ ที่มัน มันไม่น่าจดจำ มันไม่น่าโฟกัสก็ทิ้งไป อยากเริ่มต้นกับใครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ ก็เริ่มต้นได้ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณเลือกนะคะ หมอตาลบอกแล้วมันมีไพ่คือคุณจะต้องเลือกนะคะ คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ คุณจะเป็นผู้เลือกแล้วนะ คุณจะไม่ใช่ทางเลือกของใครนะคะ และนี่คือพลังงานความรักของใครคะ ใช่พลังงานความรักของคุณหรือเปล่า ถ้าใช่และใกล้เคียงก็เปิดใจเปิดรับพลังงานดีๆไปนะคะ วันนี้หมอตาลนำความสุขมาให้กับคุณทุกคนแล้วค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องสั่นกระดิ่งกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะทุกการสนับสนุนทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น คิว อาร์ Code ด้านล่างตรงนี้นะคะ เพื่อให้กำลังใจให้ค่าครูค่ากาแฟกับหมอตาลได้นะคะ หรือใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็ขอบพระคุณมากๆค่ะที่ support กันอยู่เสมอมาทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะ แล้วก็ถ้าใครอยาก support ช่องตา Little Tarot ใต้ชื่อคลิปนี้ค่ะ จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมในการ support ปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้ช่องตา Little Tarot นำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ขอให้การสนับสนุนทุกช่องทางของคุณนะคะ ส่งผลหนุนนำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ แต่การที่คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตนั้นเกิดจากอะไรคะ เกิดจากสิ่งที่คุณพยายามด้วยนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ การเงินการงานอาชีพความมั่นคงรวมทั้งความรัก ใครที่กำลังแบบอยากเจอรักดีๆคนดีๆจากนี้ไป ขอให้ได้เจอในเร็ววันนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สนุกสนานกับคลิป Enjoy your clip ค่ะ